ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากัน ประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคล ได้รักษาศีล ได้ชำระจิตใจกายวาจา ได้เป็นผู้มีความเมตตาน้อมถวายภัตตาหาร เครื่องสังฆทาน เครื่องอัฐบริขารพระไตรจีวรและบรรดาของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ อุทิศผลบุญให้กับบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องอันมีเจ้ากรรมนายเวรและบรรดาบรรพบุรุษ เจ้าที่เจ้าทางรวมกระทั่งถึงเทพเทวดาครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษา ได้กระทำในสิ่งที่เป็นสิริมงคลได้กระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ได้เป็นผู้มีอุปนิสัยแห่งความเมตตาเราทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้ต่อยอดพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไป ศาสนาพุทธได้เกิดขึ้นมาเป็นเวลายาวนานหากไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดประพฤติตามคำสั่งสอนศาสนาก็จะอันตรธานหายไป การที่ได้อันตรธานหายไปนั้น <coughs> ก็หมายถึงพระธรรมคำสั่งสอนก็ได้สิ้นสุดลงเมื่อไม่มีความ รู้ไม่มีแสงสว่างแล้วบรรดามนุษย์ก็จะพากันมืดบอดจะพากันมัวเมาจะพากันเสียหาย ดังนั้นพิธีกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่บรรดาญาติโยมได้ทำนั้นเป็นไปเพื่อการสร้างศรัทธาเป็นไปเพื่อการสร้างจิตสำนึก เราทั้งหลายเมื่อได้มีอุปนิสัยแห่งการขวนขวายที่จะทำคุณงามความดีก็จึงเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับตนเองเหมือนดังบรรดา เทพบุตรเทพธิดาแม้แต่องค์สักกะท้าวสักกะเทวราชองค์พระอินทร์องค์อมรินทร์นั้นแต่ครั้งคาที่ได้เป็นมนุษย์ได้ทำประโยชน์ให้กับบรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตในการหา <coughs> ความพร้อมในการที่จะเรื่องของปัจจัยสี่ได้แสดงและได้สร้างและก็ได้เป็นผู้บูรณะทำให้เกิดวัดวาอารามทำให้เกิดศาลาทำให้เกิดความ เป็นที่พักผ่อนเป็นที่พักพิงของบรรดาผู้ที่มาจากทั้งสี่ทิศ เป็นผู้ที่ได้รับความสุขในเรื่องของอาหารการกินรวมกระทั่งถึงได้รับ <coughs> โอกาสที่ได้ฟังธรรมดังนั้นบรรดาเทพบุตรทั้งหลายทั้งปวงในยามที่เคยมีชีวิตอยู่นั้นได้พากันขวนขวายบูรณะได้ซ่อมแซมได้เป็นผู้ขัดเกลาได้ทำให้เกิดความเป็นประโยชน์ในที่สุดเมื่อยามที่เขาทั้งหลายทั้งปวงได้ตายจากโลกนี้ไป พากันขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์ผู้ที่ได้มีความเสียสละก็ได้กลายเป็น ผู้ชักนำก็ได้กลายเป็นท้าวสักกะเทวราชเป็นพระอินทร์ผู้มีความยิ่งใหญ่ในบนสวงสวรรค์บรรดาผู้ที่ได้ร่วมงานกันเป็นทีมงานเป็นบริวารทั้งหลายก็พากันเป็นเทพบุตรเทพธิดาอยู่เสวยสุขอยู่บนสวงสวรรค์อันเกิดจากในยามที่เป็นมนุษย์นั้น ได้ขวนขวายในยามที่เป็นมนุษย์นั้นได้ใส่ใจสนใจกับเรื่องของสาธารณะสาธารณะนี้เราก็ทำไปเพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญาดังนั้นวัฒนธรรมหรือการประเพณีต่างๆที่ได้ทำนั้นก็เป็นไปเพื่อการสร้างศรัทธาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้รับความสะดวกได้รับความสบายเมื่อได้รับ <coughs> ความผาสุกก็จึงเกิดความศรัทธาไม่มีความทุกข์ยากลำบากมาด้วยความพร้อมสถานที่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างข้าวปลาอาหารพร้อมและเป็นผู้ที่เมื่อมีความสุขกายสุขใจก็จึงเปิดใจการเปิดใจนั้นก็คือการมีโอกาสที่จะได้ตั้งใจฟังพระธรรมอันประเสริฐไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าหรืออริยสาวกบรรดาผู้มีบุญญาธิการทั้งหลายก็จะพากันมาแสดงธรรมบรรดาผู้ที่ยังไม่รู้ไม่เข้าใจมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จึงได้จดได้จำก็จึงได้นำคำสอนได้มาปฏิบัติทำให้คนนั้นอยู่ในคุณงามความดีทำให้คนนั้นอยู่ในฐานะของคนกลัวบาปละอายต่อบาปและเป็นผู้มีความเสียสละเป็นผู้มีจิตใจที่ <coughs> เผื่อแผ่และไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนี่ก็คือสถานะของผู้ที่กำลังทำลายกิเลสที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้ผ่านเหตุการณ์ที่เรียกว่าเสียสละมาหลายคนต้องใช้เวลายันยาวนาน <coughs> เพื่อจะได้ขัดเกลาเพื่อจะได้ปัดเป่าเพื่อจะได้พัฒนารวมกระทั่งถึงได้ทำความสะอาดได้เตรียมความพร้อมและได้ทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยแท้ที่จริงแล้วการได้ทำงานเกี่ยวกับพระ <coughs> พุทธศาสนาไม่ต่างกันกับการที่เราทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้เช็ดถูเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ทำให้เกิดความสว่างต่อพระพุทธรูปหรือสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าวัดวาอารามทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติที่จะทำให้บรรดาผู้คนทั้งหลายได้มาใช้โอกาสเพื่อจะได้มาสร้างบุญสร้างกุศลบุญกุศลนั้นที่เราได้ทำไปทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น <coughs> เมื่อเขาเกิดความสะดวกสบายก็จะเกิดความศรัทธาเมื่อเกิดความศรัทธาก็จึงเกิดปัญญาที่อยากจะเรียนรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์เมื่อเกิดการเรียนรู้ก็จะถึงให้เกิดเห็น <coughs> เป็นเป้าหมายว่าตัวเองนั้นก็อยากจะได้ทำตัวให้มีแต่ความเจริญมีแต่ความผาสุกรวมกระทั่งถึงมีบุญมีศีลมีธรรมจึงเป็นที่มาของการที่ทำให้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นหันหน้าเข้าสู่สถานที่ให้เกิดความสะดวกสบายแห่งการศึกษาพระธรรมแห่งการสร้างบุญสร้างกุศลรวมกระทั่งถึงบรรดาวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่สิงสู่อยู่ ตามวัดวาอารามไม่ว่าจะเป็นวิญญาณที่ชั้นสูงหรือชั้นต่ำทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็จะได้รับความ สุขก็ได้รับความสบายเป็นผู้ได้รับแสงสว่างเป็นผู้ได้รับประโยชน์อัน <coughs> เป็นสิริมงคลสิ่งต่างๆที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจทำกันไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราทั้งหลายทั้งปวงผู้มีจิตใจอันประเสริฐ ได้ทำคุณงามความดีได้ทำตัวเป็นตัวอย่างให้เห็นถึงการเสียสละให้ถึงเห็นถึง <coughs> การรู้คุณค่าวัดวาอารามเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติของประเทศชาติเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าและอริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงที่จะต้องใช้สอยในปัจจุบันและในอนาคตเมื่อเกิดความสะดวกเกิดความสบายก็จึงเกิดการสืบทอดแห่งการอายุพระศาสนาก็จึงเกิดขึ้นบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงได้ผ่านกระบวนการแห่งการเสียสละได้ผ่านกระบวนการแห่งการขัดเกลาจิตใจเป็นผู้มอบเป็นผู้ให้เป็นผู้อดกลั้นอดทนรวมกระทั่งถึงเป็นผู้ที่ <coughs> สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเองความเจริญก้าวหน้ารวมกระทั่งถึงสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็จะพัฒนาต่อไป เรา <coughs> เป็นผู้กำลังสร้างบุญสร้างบารมีและสร้างประโยชน์ก็จึงเป็นผู้ที่จะได้พัฒนารวมกระทั่งถึงทำให้บารมีทั้งหลายทั้งปวงที่ขาดตกบกพร่องก็จะได้เริ่มเต็มได้เริ่มพัฒนาขึ้นศาสนานี้ก็เป็นศาสนาแห่งการพ้นทุกข์ศาสนาแห่งการสะสมบุญบารมีบรรดาบารมีทั้งหลายทั้งปวงนั้นความวิริยะและก็ความเสียสละความเมตตาความอดกลั้นอดทนรวมกระทั่งถึง <coughs> ความอดกลั้นอดทนรวมกระทั่งถึง ความอดกลั้นอดทนรวมกระทั่งถึงการใช้ปัญญาในการทำงานต่างๆจึงออกมาในลักษณะที่ทำให้คนอื่นนั้นได้เกิดความประทับใจเมื่อได้ใช้กิจกรรมเมื่อได้ใช้งานเมื่อได้ใช้โอกาสที่เป็นสิริมงคลทุกคนจึงเกิดความเบิกบานไม่มีอะไรถูกตำหนิติเตียนมีแต่ความพร้อมมีแต่ความสะดวกมีแต่ความสบายมีแต่ความ <coughs> เจริญหูเจริญตามีแต่ความน่าศรัทธา และเป็นสิ่งที่จะทำให้บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงรวมทั้งเยาวชนทั้งหลังจะได้เห็นว่าบรรดาผู้ใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เป็นผู้เสียสละและได้เป็นผู้รักษาข้าวของสมบัติของพระพุทธศาสนาก็จึงเป็นการทำให้สมบัติทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นข้าวของวิธีการทำวัฒนธรรมหรือการเสียสละรวมกระทั่งถึงการ <coughs> มีความรักความสามัคคีกัน เป็นสิ่งของอันมีค่ามากกว่าเงินมากกว่าทองมากกว่าสิ่งใดๆเกียรติยศชื่อเสียงคือความดีในความประเสริฐดังนั้นพวกเราได้แสดงสัญลักษณ์อันประเสริฐแม้เราจะไม่รู้เราจะไม่เห็นหรือคนบางคนจะไม่รู้ไม่เห็นแต่เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ก็จะได้เห็นเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าได้คิดว่าสิ่งใดที่ทำไปแล้ว จะเป็นโมฆะไม่มีคุณค่าไม่มีใครเห็นใจไม่มีใครใส่ใจไม่มีใครได้เห็นคุณงามความดีแท้จริงแล้วทำเพียงแค่เล็กน้อยก็เป็นการกระทำที่ประเสริฐเป็นการกระทำที่ต้องถูกบันทึกเป็นการกระทำที่จะต้องได้รับผลแห่งบุญแห่งกุศล เราทั้งหลาย <coughs> เคยได้ยินมาว่าแม้ถวายเพียงแค่น้ำมันที่จะจุดตะเกียงให้เกิดแสงสว่างยังเป็นผู้มีบุญญาธิการได้ขึ้นไปเป็นเทพเทวดามีแสงสว่างมีวิมานมีอะไรมากมายนั่นเกิดจากความศรัทธานั่นก็แปลว่าสิ่งที่ทำไปนั้นจะฝังอยู่ในจิตใจเราแล้วจะทำให้เรานั้นจะต้องได้รับผลในที่สุดก็คือความที่เราทั้งหลายทั้งปวงจะได้ประโยชน์แห่งการเปลี่ยนแปลงสถานะที่จากปุถุชนจากมนุษย์ธรรมดากลายเป็นเทพบุตรเทพธิดารวมกระทั่งถึงกลายเป็นอริยบุคคล นี่ก็เป็นสิ่งที่ <coughs> ทำให้ผู้คนนั้นได้มาอยู่ในสถานที่และอยู่ในบรรยากาศอยู่ในเทศกาลหรืออยู่ใน <coughs> บรรยากาศที่ทำให้เกิดความซาบซึ้งในพระพุทธศาสนาซาบซึ้งในคุณงามความดีของบูรพกษัตริย์และซาบซึ้งในเรื่องของแผ่นดินที่เป็นที่อยู่ที่อาศัยก็เป็นการปลูกฝังเป็นการทำให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้ตื่นขึ้นได้รู้ว่ามนุษย์นั้นควรจะมีหน้าที่ควรจะมีความรับผิดชอบควรจะมีความเสียสละควรจะมีความ พัฒนารวมกระทั่งถึงได้ช่วยกันดูแลรักษาบูรณะเพิ่มเติมให้เกิดความ <coughs> เจริญรุ่งเรืองนี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลบุคคลใดก็ตาม ไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใดสถานที่นั้นมีแต่ความสะอาดสะอ้านสถานที่นั้นมีแต่ความเจริญสถานนั้นมีแต่ความสะดวกสบายมีแต่ความน่าศรัทธา สถานนั้นมีแต่ความศักดิ์สิทธิ์ก็แสดงว่าบุคคลคนนั้นเป็นบุคคลที่มีสิริมงคล เป็นบุคคลที่เจริญก้าวหน้าเป็นบุคคลที่จะไม่มีวันตกต่ำไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนที่ใดก็ตามหากที่นั้นนั้นมีสถานะใดเราไปอยู่แล้วไม่มีการพัฒนาเกิดขึ้นมีแต่ความตกต่ำมีแต่ความถอยลงมีแต่ความสูญเสียก็แสดงว่าเราเป็นผู้มีสิ่งอัปมงคลไปอยู่ที่ไหนที่นั่นก็มีแต่ความล่มจมที่นั่นก็มีแต่ความตกต่ำมีแต่ความเสื่อมทรามมีแต่ความเสื่อมโทรมนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของบรรดามนุษย์หากเรานั้นเป็นผู้มีอุปนิสัย บอกตนเตือนตนว่าเราไปอยู่ที่ไหนก็ตามจะต้องมี สถานะที่ดีขึ้นในสถานที่แห่งนั้นไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของคนข้าวของไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบวินัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุญกุศลเป็นเรื่องของความสวยงามความสะดวกสบายเราจะต้องเป็นผู้พยายามที่จะเอาใจใส่ช่วยเหลือให้เกิดเป็นประโยชน์นั่นก็แปลว่าเรากำลังฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้มีความ เสียสละให้เป็นผู้มีสัจจะในตัวเองว่าเรานั้นจะต้องเป็นผู้พัฒนาเราจะไม่มีวันตกไม่มีวันต่ำไม่มีวันที่จะเดือดร้อนเสียหายอย่าได้ทำตัวเหมือนคนทั้งหลายทั้งปวงที่เข้าไปมีแต่อาศัยจะขออยู่จะขอใช้บริการจะขอใช้ประโยชน์โดยไม่คิดจะแบ่งปันโดยที่ไม่คิดจะเสียสละเราทั้งหลายได้แบ่งปันทั้งเวลาทั้งความสุขและกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาเป็นการถวายแด่พระรัตนตรัยเป็นการถวายแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นการถวายแด่ทวยเทพทั้งหลายทั้งปวงและในที่สุดก็เป็นการทำบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ให้กับผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ได้เข้ามาใช้บริการที่เข้ามาใช้ <coughs> โอกาสในการสร้างศรัทธาโอกาสในการเรียนรู้สร้างบุญสร้างกุศลก็จึงเป็นภาระ <coughs> หน้าที่อันประเสริฐที่บรรดามนุษย์ผู้มีบุญญาธิการทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติและก็ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานมาเปรียบดังบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายหรือพระโพธิสัตว์เขาก็มีปณิธานไว้ว่าเมื่อเขาต้องมาเกิดบนโลกใบนี้เขาจะต้องทำให้ประโยชน์เกิดสูงสุดต่อบรรดาเพื่อนมนุษยชาติทั้งหลายทั้งปวงให้ได้มีความรักให้ได้มีความรู้ให้ได้มีความแข็งแรงให้ได้มีความเจริญให้มีความอุดมสมบูรณ์ให้ได้มีสติได้มีปัญญาให้มีบุญบารมีเพื่อจะได้เข้าถึงการพ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมนี่ก็แปลว่า <coughs> ท่านทั้งหลายทั้งปวงที่มีอุปนิสัยมีพฤติกรรมที่เสียสละแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างร่วมมือกันเป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นสิ่งที่หาได้ยากเพราะบรรดามนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้แม้ <coughs> จะให้ผลประโยชน์เท่าไหร่ก็ยังต้องเป็นผู้ขัดแย้งจะต้องทะเลาะเบาะแว้งจะต้องแข่งแย่งชิงดีกันจะต้องคอยตำหนิติเตียนใส่ร้ายว่าร้ายกันนั่นก็เป็นอุปนิสัยของพวกปีศาจพวกมารที่ไม่ชอบให้เห็นใครมีความสุขไม่ยอมที่จะให้อภัยใครมีแต่การจับผิดมีแต่การว่าร้ายมีแต่การทำให้ความเป็นมงคลให้เสื่อมสลายและหายไปบัดนี้เราก็เป็นผู้ที่ได้เปลี่ยนแปลงอุปนิสัยและจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเราทั้งในปัจจุบันและในอนาคตสิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีประโยชน์มากในยามที่เราใกล้ตาย เรื่องราวดีๆที่เป็นสิริมงคลนั้นจะผุดโผล่ขึ้นมาให้เราได้ระลึกว่าเราเคยเสียสละเราเคยทำความสะอาดเราเคย <coughs> เหนื่อยยากลำบากแต่ไม่เคยท้อกับคือความภูมิใจกับมีความพอใจกุศลทั้งหลายทั้งปวงก็จะถาโถมไหลเข้ามาใส่ในช่วงที่เรานั้น <coughs> จะสิ้นใจจะกลายเป็นสิริมงคลจะทำให้เกิดเป็นบรรยากาศแห่งความสุขกายสุขใจเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงก็จะพากันที่จะมาทำให้เกิดเป็นความผาสุกเกิดเป็นความสบายอกสบายใจจิตทั้งหลายทั้งปวงที่ใกล้จะดับก็จะเป็นจิตที่ขาดจากอกุศลเป็นจิตที่เป็นกุศลเป็นบุญก็จะพาให้ไปอยู่ในสวงสวรรค์พาให้ไปอยู่ในสุคติภูมิไม่มีความทุกข์ไม่มีความทุกข์ยากลำบากไม่มีความทรมานเปรียบดังนางวิสาขารวมกระทั่งถึงอาณาถบิณฑิกาเศรษฐีในยามที่จะใกล้สิ้นใจตายไปนั้นก็ปรากฏว่ามีแต่เทพเทวดามาลุมล้อมมาทำให้เกิดบรรยากาศแห่งความผาสุกมาเชื้อมาเชิญมาทำให้เกิดความผ่องใสในจิตใจ ทำให้เกิดปิติว่าจะได้ไปอยู่สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้มีแต่คนดีมีแต่คนประเสริฐมาคอยต้อนรับมาคอยเชื้อเชิญเพื่อให้ไปอยู่ในสวรรค์ชั้นเดียวกันไปอยู่ในที่พักเดียวกันนั่นก็แปลว่าผู้ใดก็ตามได้ทำคุณงามความดีแล้วเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจะพากันมาเป็นสหายจะพากันติดตามและจะพากันช่วยเหลือดูแลและในที่สุดไม่ว่าจะยามใดก็ตามที่ทุกข์ยากลำบากเทพเทวดาทั้งหลายก็จะพากันช่วยเหลือทั้งที่เห็นและทั้งไม่เห็นบัดนี้บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้บำเพ็ญบารมีในทุกภพทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการประพฤติปฏิบัติไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมรวมกระทั่งถึงทำทานเราก็ได้ทำและเสียสละเสียเวลาและก็เสีย ทรัพย์สินทั้งหลายทั้งปวงเพื่อที่จะทำให้ปัญญาผู้ชนทั้งหลายทั้งปวงได้ประโยชน์นี้ก็จึงเป็นการสร้างบารมีให้เต็มเปี่ยมก็เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่น้ำใจของบรรดาผู้ที่เสียสละนั้น เป็นสิ่งที่บรรดาผู้ประเสริฐทั้งหลายทั้งปวงก็จะพากันกล่าวขานจะพากันชื่นชมยินดีจะพากันศรัทธาแม้ในที่สุดยามที่เรานั้นจะได้เข้าถึงโอกาสแห่งการฟังธรรมโอกาสแห่งการเข้าถึงธรรมเราก็จะมีโอกาสได้เข้าใกล้ชิดต่อบรรดาผู้มีบุญญาธิการไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าเป็นอริยสาวกเป็นพระอรหันต์ก็จะเกิดขึ้นเกิดกระแสเกิดบุญกุศลที่จะผลักดันให้เรานั้นจะต้องอยู่ใกล้ชิดจะได้ประโยชน์จะได้เป็นผู้ได้โอกาสอันดีงามอันได้โอกาสอันเป็น ประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดขึ้นแตกต่างจากบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงบางครั้งบางคราได้อยู่ใกล้ชิดกับบรรดาพระพุทธเจ้าก็ไม่รู้ไม่ประโยชน์ก็จะนุ่งผักถูกผลักไสออกไปรวมกระทั่งถึงอยู่ใกล้พระอรหันต์หรือใกล้พระอริยเจ้าก็จะต้องมีเหตุการณ์ที่จะทำให้ต้องห่างไปไม่ได้ยินไม่ได้คุกคีไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมนั่นก็เป็นเพราะวิบากกรรมกำลังจะได้เข้าพบกำลังจะได้เจอกำลังจะได้ฟังกำลังจะได้รู้ก็จะมีสิ่งที่มาขัดขวางให้ผ่านไปเหมือนกับหลายคนนั้นบางครั้งบางคราชวนมาวัดชวนมาทำบุญก็ไม่มาเพราะว่าไม่มีบุญไม่มีกุศลที่จะมารับมาจะต่อยอดและมาพัฒนาบางคนนั้นก็ไม่รู้ตัวว่าจะไปไหนทำอะไรแต่เมื่อมีคนชักคนชวนหรือมีคน <coughs> ขอร้องก็จึงได้มาไม่มาแล้วแทนที่จะไม่ได้อะไรก็กลับเป็นได้บุญได้กุศลได้เกิดความประทับใจได้เกิดความเป็นสิริมงคลเป็น <coughs> บรรดามนุษย์นั้นผู้ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจก็คิดว่ามีแต่พลังงานที่เรียกว่ามนุษย์กับมนุษย์ที่ทำต่อกันแท้ที่จริงแล้วพลังงานในจักรวาลในอากาศมีมากมายไม่งั้นโลกจะหมุนได้อย่างไรและมีเรื่องราวต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นพลังงานที่เรามองไม่เห็นพลังงานที่มองไม่เห็นนั้นส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นพลังงานจากบุญกุศลจากเทพเทวดาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะประทานพรและทำให้เกิดความผาสุกทำให้เกิด <coughs> ความอุดมสมบูรณ์รวมกระทั่งถึงเป็นผู้ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงออกไปดังนั้นเราก็ได้เป็นผู้ที่ได้ทำประโยชน์ให้กับตนเองทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นก็ถือเป็นการสร้างบารมีและเป็นการน่าภาคภูมิใจและเป็นที่ประทับใจและเรานั้นจะได้ยึดอาศัยบุญกุศลที่ได้ทำมานี้ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยในยามใดที่ทุกข์ทรมานก็จะได้เอาบุญนี้กลับขึ้นมาเยียวยาจิตใจทำให้เปลี่ยนสถานะเป็นบุญเป็นกุศลทำให้เกิดความเป็น สิริมงคลจะไม่มีวันตกไม่มีวันต่ำนี่ก็เป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายทั้งปวงได้แสดงออกเป็นน้ำใจอันประเสริฐบรรดาเทพเทวดาทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าที่มีชีวิตอยู่รวมกระทั่งถึงบรรดาเทพเทวดา <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงและดวงวิญญาณที่ทุกข์ยากลำบากรอความช่วยเหลือจากเราเหล่านั้นเป็นผู้สร้างโอกาสให้บรรดาดวงวิญญาณที่อดอยากบรรดาดวงวิญญาณที่ทุกข์ทรมานที่ไม่เคยเห็นแสงสว่างไม่เคยมีพิธีกรรมที่จะทำให้เขานั้นได้มีจิตอันเป็นกุศลได้เข้ามาพึ่งพาเสียงสวดมนต์ได้เข้ามาสร้างบุญสร้างกุศลถวายทานได้มารับส่วนบุญนั้นเขาจะมีความตกทุกข์ได้ยากเจ็บทรมานและเป็นผู้ถูกกักขังไว้ไม่จบไม่สิ้นบัดนี้เราก็ได้เป็นผู้ทำให้เขาทั้งหลายทั้งปวงเปลี่ยนสถานะจากหิวกระหายก็กลายเป็นอิ่มหนำสำราญจากที่เจ็บป่วยจากที่เป็นผู้พิกลพิการก็จะกลายเป็นผู้ <coughs> มีกำลังวังชามีร่างกายอันสดใสแข็งงานดวงจิตตรง กายทิพย์กายละเอียดทั้งหลายทั้งปวงก็จับคืนกับฟื้นคืนขึ้นมาเป็นบุคคลปกติพอยามที่เขาใกล้จะตายหรือเหตุการณ์ใดๆก็ตามทำให้เขานั้นต้องพิกลพิการทุกข์ทรมานแสนสาหัสแล้วก็จะจำติดตัวไปก็จะกลายเป็นตายไปด้วยอาการที่ทำให้จิต <coughs> ติดตามทำให้จิตบันทึกทำให้เขาทุกข์ยากลำบากเหมือนบางคนที่มีอาการเจ็บขาขาขาดแขนขาดหรือเป็นผู้ที่พิกลพิการเมื่อเป็นวิญญาณเขาก็จะเจ็บปวดทุกข์ทรมานไม่จบไม่สิ้นมีทางเดียวเท่านั้นบุญกุศลที่เราได้ทำไปและเขาได้มาร่วมอนุโมทนายินดีและที่เราได้แผ่ไปและเขาก็มีจิตใจที่อยากจะรับบุญก็ทำให้เขานี้ที่มืดบอดก็เป็นแสงสว่างที่หิวกระหายก็กลายเป็นอิ่มหนำสำราญที่เจ็บป่วยก็กลายเป็นหายเจ็บที่เศร้าหมองในจิตใจก็กลายเป็นเบิกบานที่มืดบอดในเรื่องของธรรมก็กลายเป็นผู้ที่เข้าถึงธรรมก็แปลว่าบุญกุศลทำให้บรรดาดวงวิญญาณที่ตกต่ำทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะอยู่ในน้ำไม่ว่าจะอยู่ในอากาศไม่ว่าจะอยู่ในพื้นดินไม่ว่าจะอยู่ในที่ใดหนใดก็ตามเมื่อมีผู้มีบุญทั้งหลายมาประกอบพิธีเราทั้งหลายทำให้เขานั้นมามีส่วนร่วมและมารับส่วนบุญนั้นก็ถือเป็นการทำบุญยิ่งใหญ่หลายดวงวิญญาณก็จะได้ไปเกิดหลายดวงวิญญาณก็จะพ้นจากการถูกจองจำถูกการสาป <coughs> ถูกเวทมนต์คาถาถูกการกักขังไว้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใดก็ตามเขาก็จะได้ฟื้นตื่นขึ้นมาเหมือนกับเราเน้นถูกขังไว้ไม่มีวันเห็น วันเห็น เห็นแสงสว่างเห็นเดือนเห็นตะวันก็จะมีแต่ความทุกข์ทรมานไม่มีอาหารกินไม่มีใครมาดูแลมีแต่ความเจ็บปวดทุกข์ยากลำบากมีแต่ความเศร้าหมองไม่มีโอกาสเลยที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่จะผ่านพ้นไปได้จนกระทั่งมีผู้มีบุญญาธิการมาสร้างสถานการณ์มาสร้างเหตุการณ์ให้เขาทั้งหลายได้มีอาหารการกินได้มี หายเจ็บหายป่วยได้มีจิตใจที่ผ่องใสได้มีสติได้มีปัญญาได้มีสิ่งที่ทำให้เขานั้นพ้นจากทุกข์ยากลำบากปลดเปลื้องพันธนาการไปก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงขณะที่เป็นมนุษย์อยู่นั้นก็อย่าได้คิดว่า <coughs> มีแต่เราเท่านั้นเราเองเป็นมนุษย์แต่เมื่อกายหยาบแตกไปก็จะกลายเป็นวิญญาณวิญญาณก็คือเพื่อนวิญญาณก็คือคนที่เคยเกิดเป็นมนุษย์ที่ทุกข์ยากลำบากเหมือนกับเราดังนั้นเมื่อเราช่วยวิญญาณก็เหมือนช่วยมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเขาพ้นทุกข์เขาก็จะได้ไปเกิดเขาก็จะได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีเขาก็จะได้พัฒนาตนบางดวงวิญญาณนั้นเมื่อพ้นจากทุกข์แล้วอาจจะได้กลายเป็นพระอริยะจะได้กลายไปเกิดเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าได้กลายเป็นผู้สร้างบุญบารมีบางดวงวิญญาณนั้นก็จะเป็นเทพเทวดาบางดวงวิญญาณก็เป็นพระโพธิสัตว์หลายบางดวงวิญญาณนั้นเป็นผู้ที่ <coughs> ถูกจองจำไว้ก็จะได้พ้นจากพันธนาการดังนั้นกุศลที่เราทั้งหลายทั้งปวงได้ทำไปนอกจากเพื่อนมนุษย์จะได้รับแล้วบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่มีความทุกข์ยากลำบากก็จะถูกปลดเปลื้องออกไปให้เกิดความผาสุก มีแต่ความสว่างไสวมีแต่ความสุขกายสุขใจมีแต่ความเจริญก้าวหน้าและเป็นสิ่งที่เขาจะต้องประทับใจและตึงตาว่าเราทั้งหลายเป็นผู้ช่วยเหลือเขาเราทั้งหลายนั้นเป็นผู้ <coughs> ปรารถนาดีเป็นผู้ปลดเปลื้องให้เขาพ้นจากความทุกข์ยากลำบากจะเป็นสิ่งที่เกิด สถานะสภาวะจิตที่ร่วมอนุโมทนายินดีและเป็นผู้สรรเสริญผู้ที่ได้ร่วมในงานนี้แม้แต่เทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงที่พากันมาทำประโยชน์ให้กับสัตว์โลกก็จะพากันได้บุญได้กุศลได้มีโอกาสได้มาสร้างบุญบารมีมาโปรดสัตว์ได้มาช่วยเหลือ <coughs> ก็ถือว่า <coughs> การทำ พิธีกรรมเช่นนี้ก็ทำให้ได้ประโยชน์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพระพุทธศาสนาพระสุขสงฆ์องค์เจ้าเทพเทวดาโพธิสัตว์ก็จะได้มาสร้างบุญเทพเทวดาทั้งหลายก็จะได้มาสร้างบารมีบรรดามนุษย์ทั้งหลายก็จะได้มีสติมีปัญญามนุษย์ทั้งหลายก็จะได้มีบุญกุศลดวงวิญญาณที่ทุกข์ยากลำบากก็จะได้พ้นจากทุกข์ได้เปลี่ยนสถานะเป็นความสุขดังนั้นเกิดจากการเสียสละของเราทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ทำเพียงแค่เวลาไม่ถึงเดือนนั้นแต่ทำให้เกิดประโยชน์ที่เขาพ้นจากทุกข์เป็นกับเป็นกันหลายคนนั้นต้องอยู่ในฐานะที่เรียกว่าถูกจองจำกันเป็น <coughs> แสนปีล้านปีนั่นก็จะได้หลุดพ้นจากพันธนาการก็เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในเรื่องของการช่วยเหลือดวงวิญญาณให้ได้รับบุญกุศลดังที่บรรดาผู้คนทั้งหลายที่ได้ถวาย <coughs> อุทิศถวายภัตตาหารรวมกระทั่งถึงได้สร้างบุญกุศลให้กับภิกษุสงฆ์องค์ข้าเจ้าและก็ได้อุทิศผลบุญไปดังมีเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าพิมพิสาร บรรดา ข้าราชบริพารทั้งหลายและพระเจ้าพิมพิสารก็ถวายภัตตาหารต่อพระพุทธเจ้าต่อพระอริยสงฆ์เมื่อได้ถวายแล้วก็ปรากฏว่าได้มีเสียงร้องหวีดร้องในยามค่ำคืนก็เลยตกใจว่าทำไมเราทำบุญมากมายแล้วยังมีเสียงคล้ายเปรตคล้ายอสูรกายทั้งหลายทั้งปวงมาหวีดมาร้องก็จึงไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าข้าข้าพเจ้าก็ทำบุญมามากมายทำไมยังมีผีหลอกยังมีปีศาจหลอกยังมีเปรตหลอกมีอสูรหลอกพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสว่าเธอ มหาบพิตรอย่าได้ตกใจเสียงที่ได้ยินนั้นไม่เป็นใครหรอกก็คือเป็นญาติของท่านเองที่เขาเคยทำบาปทำกรรมไว้เขาจะไปอยู่ในฐานะที่ทุกข์ยากลำบากบัดนี้เขารอรับบุญเมื่อเขา <coughs> เห็นรู้ว่าพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นญาติกันได้สร้างบุญสร้างกุศลก็จึงมารอรับส่วนบุญขอให้มหาบพิตรนั้นได้สร้างกุศลและอุทิศผลบุญแผ่กุศลไปให้กับบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายผู้เป็นญาติและในที่สุดพระเจ้าพิมพิสารก็จึงได้ถวายภัตตาหารก็จึงได้ <coughs> ถวายทานทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ได้อุทิศผลบุญกรวดน้ำได้ถึงเปล่งสวาจาได้ความแดง ในจิตใจขอให้บรรดาดวงวิญญาณผีปีศาจทั้งหลายอสูรทั้งหลายที่มาส่งเสียงเรียกร้องนั้นถ้าหากเป็นญาติก็ขอให้ได้รับบุญกับกุศลขอให้พ้นจากทุกข์ในที่สุดดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเปรตเป็นอสุรกายที่เป็น <coughs> ผีปีศาจทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้รับส่วนบุญอนุโมทนายินดียินดีในบุญกุศลที่พระเจ้าพิมพิสารให้ก็แปลงสถานะจากการเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเทพบุตรเทพธิดาขึ้นไปบนสวงสวรรค์นั่นก็แปลว่าดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงนั้นแท้ที่จริงแล้วเขาก็มีบุญอยู่แต่บางครั้งบางคราเขาก็ยังอยู่ในฐานะที่ถูกจองจำรอรับส่วนบุญจากคนที่มีบุญมีกุศลเมื่อเราไปให้เมื่อเราไปอุทิศให้เขามีความยินดีในที่สุดก็จะเป็นการพ้นจากพันธนาการพ้นจากการถูกจองจำถูกการลงโทษได้เข้าไปสู่สถานะแห่งการที่ได้เสวยสุขจากที่ได้ทำมานั่นก็แปลว่าดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงก็ได้มีโอกาสจากผู้มีบุญญาธิการก็อนุโมทนายินดีกับท่านทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ทำประโยชน์อันสูงสุดในชีวิตนี้และทำประโยชน์ให้เกิดจิตใต้สำนึกทำประโยชน์ให้ประเทศชาติทำประโยชน์ให้กับพระบุรพกษัตริย์ทั้งหลายได้มีโอกาส <coughs> ได้มีจิตใจที่ผ่องใสเบิกบานว่ายังมีมนุษย์ยังมีประชาชนที่ยังมีความจงรักภักดีอยากจะทำคุณงามความดีเห็นประโยชน์ คุณค่าของประเทศชาติของพระพุทธศาสนารวมกระทั่งถึงเห็นประโยชน์ของสถาบันมหากษัตริย์บุญนี้ก็จะทำให้เราทั้งหลายทั้งปวงเจริญก้าวหน้าต่อไปอานิสงส์ผลบุญที่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้รับพรอันประเสริฐให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดอะไรกาลกินีอุบัติเหตุวงคนวิชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคหลายมาลายหายไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้เป็นผู้ มีโชคมีลาภเป็นผู้เข้าถึงความสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีและสติปัญญา <coughs> ดวงลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีโพธิปักขิยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไป ให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ
ยะถาวาลิวหาปุระปะริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะ